ผมอยู่ที่โรงพยาบาลจอมทอง อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะครับโอ้โหนี่ ต้องฉีดยา คือโดนหมากัดครับหมาวัดกัดเนี่ย ฉีดนี่กัน โรคพิษสุนัขบ้านะครับ1 เข็ม นะฮะหมากัดนี่ไม่ใช่ของเล่นๆนะโดนไม่เยอะ แล้วก็นี่โดนอีก1 เข็มกันบาดทะยักนะครับ แล้วก็ต้องกลับไปฉีดที่กรุงเทพนะครับเนี่ยฮะ เป็นบัตรนัดฉีดวัคซีนโรคกันพิษสุนัขบ้า ต้องฉีดอีก5 เข็มครับ วันที่3 ตค 6 ตค 10 ตค 17 ตค 2 ตคนะครับเนี่ยฮะ5 เข็มครับ โอ้โหพระเจ้า สุดยอดจริงๆไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ จริงๆแผลก็ดูเหมือนไม่ใหญ่นะครับ แผลนิดเดียว แต่ว่ามันมีน้ำลายฝังเข้าไปฮะ แผล นี่ทำแล้วนะฮะเนี่ยประมาณนี้ฮะ นะครับ นี่ทำแผลเรียบร้อย ก็ต้องกลับไป ฉีดเพิ่ม แต่ ได้30 บาทครับ30 บาท 30 บาทรักษาทุกโรค ไปกลับไปฉีดต่อครับ ก็ขอบคุณโรงพยาบาลจอมทองแล้วก็คณะ พยาบาลแล้วก็หมอนะครับที่ช่วยดูแลครับโดนกัดตอนประมาณ ตี 4ครับ นี่ประมาณ 11 โมงก็ผม มาช้าไปนิดนึงครับก็ ขับรถกลับวัดครับ นี่ฮะรถ Honda Dream เก่าแต่ก็โอเคครับ ขอบคุณครับ ฉีดยากันพิษสุนัขบ้าครับเอาเสร็จแล้วเหรอ ไวมากเลยนะครับ เสร็จแล้วโอ้โห ไวแบบช้างกระดิกหูแลบลิ้น ฮะก็1 เข็มครับ เพื่อป้องกันพิษสุนัขบ้าครับเด็กที่โรงพยาบาลมิชชั่นฮะ